I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายดีเกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ผมก็มา solo rank ด้วย Yena นะครับในตำแหน่งของ offlane นะครับผม ก็หลักๆที่เราเจอใน rank เนี่ยก็คือ offlane ที่ไม่ทำเลนถูกไหมแต่พอเมื่อเรามาเล่น offlane เองเนี่ยเราจะทำเลนเหนื่อยมากๆนะครับเพราะว่าทีมเนี่ยไม่ช่วยทำเลนเลยนะครับทีมเนี่ยจะบวกกันอย่างเดียวเลยนะครับ solo rank เนี่ยมันก็จะนัวๆแบบนี้นะครับและเกมที่ผมเล่นเนี่ยก็ประมาณ 60 ดาวบวกก็คือ supreme นะ ก็ ยังติดบวกกันเหมือนเดิมนะครับผม
จบบน
มาก็มาดูกันในเกมนี้ว่า ผมจะต้องทำเลนอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าจะได้มา fight เพื่อนด้วยนะครับผม เราจับไป skill 2มาก่อนนะครับแล้วก็ปา skill 2ให้โดน creep 3ตัวนะ เรียวม้าเนี่ยไป trade มั่วๆไม่ได้เราไม่มี skill trade เนาะ จะ trade กับเรียวม้าได้เนี่ยต้องมี skill 1แล้วก็ต้องสไลด์ให้โดนด้วยนะครับ ตรงนี้แก๊กเดินมาบีบครับผม โห ไม่ถึงทุกคนสไลด์ไม่ถึงนะ คือผมไม่แน่ใจว่าแก๊กเนี่ยจะเดินบีบเข้ามาไหมผมก็เลยไม่ได้เดินบีบขึ้นไปด้วยนะครับถ้าเกิดเดินบีบพร้อมกันเนี่ยคือน่าจะได้อยู่ครับ เรียวมะ ไอหมอนี่มันรู้เยอะ โอเคเราเดินไปเติมเลนกลางหน่อยนะครับผมเราเคลียร์ไวแล้วก็เติมนะครับ ปลาหมึกกระโดดแล้วนะเนี่ย ได้ปะ เหมือนจะไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่เป็นไรเรียวมะ โอ้โห โดนเข้าไป 40% นะครับผมตรงนี้ ผมกลับเลนเลยนะ ไม่มี skill อะไรเล่นต่อแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปรับ creep เลนเราให้เลเวล 4 ดีกว่า เล่น Yena ก็เคลียร์เลนเติมเคลียร์เลนเติมครับเป็นตัวที่เคลียร์เลนง่ายอยู่แล้วมันก็ offlane ประเภทเดียวกับเรียวบ้าเลยนะ <laughs> เน้นเคลียร์เลนแล้วก็เติมเพื่อนนะครับ ช่วยเพื่อนตี Dark เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้ป่าเราต้องการที่จะเล่น Dark นะครับผม แล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าไปเวทต่อได้นะ ผมจะชาร์จให้ทีมนะครับผม โอ้ น่าจะได้ปะบูตัวนี้ สวยครับ ไปออกมาก่อนนะครับผม ตอนนี้อยู่ๆฝนก็ตกหนักมากเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเสียงฝนจะเข้าไมค์หรือเปล่าถ้าเกิดเสียงฝนเนี่ยเข้าไมค์เนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมเราเคลียร์เลนไว้ใช่ไหมเราก็ลองเดินเติมดูครับ รอเลี้ยวหมึก น่าจะเล่นไม่ได้แล้วทุกคน เดินกลับเลนเลยแล้วกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเรียวมาดักหรือเปล่า โอ้โหดักจริงโอเคอันนี้เป็นการลองใจนะว่าเขาจะเล่นดักไหมเพราะว่าเนี่ยเขาเพิ่งดักผมครั้งแรกนะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ทำไม passive ฟันผมในพุ่มได้เนี่ยเรียวมะ จะบอกว่าถ้าเกิดผม skill ใส่ creep เนี่ยแล้วผมเปิดพุ่มใช่ครับผมแต่ว่า ผมหยุด skill ไปแล้วนะ หยุด skill เป็นวิเลยนะครับผมเป็นวิ2วิเลยนะ เรียวม้าเนี่ยไม่ได้ skill 1เข้าพุ่มด้วยแต่ว่าฟัน passive ใส่ผมได้ แล้วก็ <laughs> ผมว่าแปลกๆละ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิด passive มันสามารถฟันลมได้ครับถูกต้องครับผม แต่ว่าทุกคนเห็นตำแหน่งไหมตำแหน่งผมเนี่ยไม่ได้ยืนอยู่ตรงหน้าเขานะตำแหน่งผมเอียงมาไกลเลยแต่ว่ามันสามารถฟันถึงอ่ะ อันนี้แปลกมากนะครับ ผมไม่แน่ใจแล้วว่าคนนี้เนี่ยคือ เขาก็ใช้หรือเปล่านะ ผู้ใช้ Stand อ่ะ <laughs> ก็ระวังไว้นะครับผม เฮ้ยล้อเลี้ยวเล่นลึกมากเลยนะ ปลาหมึกจะมากักนะครับผม เกี่ยวหมึกเข้าไปหาลอเลี้ยวครับตรงนี้ เหมือนมาลาดเลยนะ แต่ก็มาปิดนะครับผม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอาไหมล่ะเอาสักหนึ่งคอมโบป่ะ
ถอย ช่วยดู
ไป โอเค โอ้ ล้างปะ ล้างนะครับไม่สิเขากด Purify โอ้โห หลบออกมาก่อนครับผม เอาหมึกเอา Purify มาแล้วตรงนี้แก๊กดึงโดนสวยงาม ผมหมดแล้วนะตรงนี้ผมจะต้องกลับเลนละ เดี๋ยวม้าไม่ได้ดักเรานะครับตรงนี้วิ่งกลับได้เลย ก็เอียงขวานะ โอเค เก็บเลือดแล้วเดี๋ยว เล่นต่อนะครับต้องการ creep wave นี้นะ ก็เวลาที่เกิดเราไปเติมเลนเนี่ยอย่าเติมเพลินนะถ้าเกิด creep มันจะชนเนี่ยก็ต้องรีบกลับมารับนะครับ ตอนแรกที่ผมไม่กลับมารับเนี่ยเพราะว่าซิลเนี่ยเขามารับ creep เลนเราไปแล้วนะครับ แล้วเรือม้าเนี่ยก็เดินมาเล่นด้วยผมก็เลยแบบอ่ะยังเล่นอยู่นะครับผม พอหลัง4นาทีเนี่ยก็ต้องพยายามดูป้อมแล้วนะครับเพราะว่าป้อมเราเนี่ยจะแตกง่ายมากตอนแรกเนี่ยคือ เรามีโอกาสได้เดินเยอะอยู่ แต่พอหลัง4นาทีเนี่ยก็ต้องคอยดูแลป้อมนะครับป้อมแตกไวเนี่ย พื้นที่เล่นเราจะน้อยลงนะครับผม เดี๋ยวมาเดินเติมนะช็อตนี้เราจะได้เคลียร์ก่อนครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะดักได้นะทุกคนเขาก็เดินลายบนนะครับ เดี๋ยวมาต้องติด wave นะครับผมส่วนเราเนี่ยลองเดินดูเอ้ยอีละอุ้ย skill หนึ่ง flicker ผมมันออกไปได้แต่ได้อยู่ครับเตะครับ ชาร์จ ไม่ได้ครับผม เราจะเอานะเดี๋ยวเราเก็บเพื่อนหลังป้อมก่อน ก็อยู่พุ่มหน้านะ ผมจะต้องสุ่มเล่นน่ะ เลือดเขาน้อยกว่าเรา สวยครับช็อตนี้เขาเตะได้ด้วยไง ขอคืนแล้วกันคาพุ่มอ่ะ <laughs> ตีป้อมครับน่าจะได้โอ้โห ไม่น่าจะได้แล้วแหละ <laughs> กีล่ามา เรารับเลนให้เพื่อนนะ ก็หน้าที่หลักๆของ offlane เลยเนี่ยคือถ้าเกิดเลนไหนที่มันว่างเนี่ยเราก็ควรจะมารับเลนให้เพื่อนนะ เคลียร์เลนก่อนแล้วก็ค่อยเล่นครับ ผมชอบเห็นแบบเลนไม่เคลียร์เดินใส่ทั้งวันอันนี้คือฆ่าได้เนี่ย ก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมนะเพราะว่าเราไม่ทำ wave ไง ต่อให้เราแบบจะชนะ fight อ่ะ ก็ไม่ได้ป้อมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำ wave ก่อนเล่นเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เขาจ่าย ulti ทีมเราก็จ่าย ulti แล้วนะผมว่าก็น่าจะจบ turn ปะ ก็แยกตัวทำเลนเลยครับผมหรือว่าจะดักก็ได้นะ
ราคาแพง
แต่ดักเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ครับเพราะว่าผมเห็นคนอยู่กลางแล้วก็อยู่ล่างแล้วโอกาสที่คนจะมาบนเนี่ยจะค่อนข้างน้อยเลย เคลียร์เลนครับผม เคลียร์เลนก่อนแล้วก็ไปเดินเล่นนะครับผม ผมจะออกเป็นทอยนะเพราะว่า ฝั่งเขาเป็น กีฬาป่าปลาหมึกเนี่ยน่าจะเห็นผมแล้วนะ ผมไม่อยากได้ปลาหมึกอะผมอยากได้ตัวอื่นอะ เราเดินมาเติมไฟก็ได้นะครับ เราเรียกกระโดดแล้วนะ สวยครับผมตรงนี้ เห็นปะเราไม่ต้องมาแบบอยู่รอเล่นไฟตลอดอะ เราทำเลนด้วยครับเราเล่น offlane โอกาสชนะเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเลย สวย เดี๋ยวม้าโดนแช่นะโอเค รอดูจังหวะครับแล้วก็ค่อยเล่นครับผมค่อยๆเล่น โอเคไม่มีอะไรก็แยกตัวไปทำเลนครับผมแต่ก่อนจะไปเนี่ยขอเคลียร์เลสก่อนครับ เราจะได้แบบ combo skill ง่ายๆนะครับผมตีเลสก็ตีเขา slow นะ ลองดักดูไหมเผื่อว่าสจวตจะเดินบน มาไหม มาไหมครับพี่ ไม่มาโอเค เดินล่างหมดเลยครับ3คน โอ้โหโคตรจะกรุ๊ปอะทีมฝั่งตรงข้ามไม่แยกเล่นเลย อย่างนี้เราก็สบายครับถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่แยกเล่นอย่างนี้ ทำเลนฟินอะ เพื่อนก็แค่แบบ อย่าบวกสุดแต่ว่าไฟนี้น่าจะอีกยาวปะ แลกกันไปคนละตัวครับเราเสียโลมเขาเสียป่า แค่หยอกๆพอครับผมเราไม่ใส่สุดอยู่แล้วนะมันเป็นปลาหมึกอะ เดี๋ยวมารับเลนบนครับ เกียร์กลางได้ครับผม รู้สึกว่าผมดักคนยากมากเลยฮะ
หากเป็นศัตรูแล้ว
ดักไม่เจอคนเลย ไม่เล่นสุดครับแค่ซื้ออันติเขาตรงนี้สวยละ เอ้ยโอ้เดินติดเดินติด จะได้แหละจะได้แหละจะไปไหนฟิกเล่นเลย ได้มาหนึ่ง เอาฟิก ตามครับอันติจะ cooldown มา ฟึบฟึบอ่ะฟึบฟึบ slow ก่อนตีตีปั่นด้วย ulti ครับผม โอเคตรงนี้ถือว่า ปิดสวยครับ ไม่น่าจะได้ต่อละแต่ได้เลสครับ เราได้คุม map เลยนะตรงนี้ แต่ทุกคนเห็นปะ offlane ที่ติดบวกกับ offlane ที่ทำเลนอ่ะ คือเราจะมีเงินที่มากกว่านะครับแล้วก็ได้ทรัพยากรต่างๆ ที่มันมากกว่าแล้วก็ได้คุม map ด้วย ทุกคนเห็นปะกระแส creep อะดันเข้าป้อมเขาตลอดนะครับเพราะว่าเราทำเลนก่อนเล่นนะครับ ที่ผมยังหวังลมแรงๆอยู่ใช่ไหมแบบดักแล้วจะเจอคน
เตรียมพร้อมสำหรับ
เนี่ยคนที่มาก็จะเป็นปลาหมึกแล้วก็ไม่เดินไปด้วยนะอ่ะเดินมาทำอะไรไม่รู้นะเดินมาแล้วก็เดินกลับ ผมงงจริงๆนะ เหมือนรู้ว่าผมอยู่ในเนี่ย และช่วงนี้คือ hack map เยอะมากนะ ROV อ่ะ
ราคาแพง
ต้องบอกเลยว่าเจอแทบจะทุกเกมอ่ะผมว่า เพราะว่ามันซื้อง่ายขายคล่องอ่ะตอนเนี้ย GM ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ทุกคนเห็นพฤติกรรมปลาหมึกเมื่อกี้นี้ปะล่ะแบบเดินมาแล้วก็เดินกลับแบบโคตรงงนะที่ตรงกลางอ่ะ creep จะเข้าป้อมอยู่แล้ว เดินมาแบบเพื่อให้ผมไป combo ใส่เขาอ่ะให้ผมออกมาจากพุ่มนั้นอ่ะประมาณนั้นอ่ะผมว่านะ <laughs> ตลกดีเหมือนกัน เราปิดได้นะเนี่ย เฮ้ยผมได้ดักเนียนนะ
หากเป็นศัตรูแล้ว
รอเลี้ยว
ก็จะป้อมเลน Dark ของเรา
ได้อยู่นะ ชาร์จรอครับ dash กลับไปก็โดน damage เต็มๆครับผมตรงนี้ ถือว่าตั้งแต่เล่นมานี่คือดักได้รอบเดียวเนี่ยทุกคน ดักไม่ได้เลยทั้งเกมเนี่ย <laughs> ผมว่าอาจจะจบนะ ก็เสีย2คนเลย เอามาหน่อยดิเอเรียวมาเนี่ย รู้เยอะนะกะนายอ่ะรู้เยอะนะกะ เหลือแค่2คนนะ โอคีล่า เตะได้ครับผมเตะได้ก็ไม่รอดครับ รอเลี้ยวลำเข้ามาแล้ว รอเขาโดดแล้วก็ combo เรียบร้อยครับ และจบเกมครับผม GG ครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีเล่น Yena offlane นะครับผมหลักๆเลยนะที่ผมเล่นก็คือผมจะมารับเลนก่อนเคลียร์เลนก่อนแล้วก็ค่อยไปเดินเล่นผมจะไม่แบบไปดักรอเล่นนะครับผมเพราะว่าการดักรอเล่นเนี่ยมันคาดหวังอะไรไม่ค่อยได้ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าช่วงนี้โปรเยอะแล้วดักไปเนี่ยเขาก็ไม่เดินมาให้เราฆ่าครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยทำ wave เอาป้อมเนี่ยอันนี้ชัวร์สุดเราเคลียร์เลนแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่สามารถที่จะดันต่อไปเอาป้อมได้เนี่ย ก็ค่อยมาเดินมาเติมเล่นกับเพื่อนนะครับอย่างในเกมนี้ก็มีนะช็อตที่ผมแบบมาปิด fight มาเติม fight กับเพื่อนนะครับผม damage ก็จะไม่ได้เยอะหรอกทุกคนเพราะว่า เราไม่ใช่แบบ บวกตลอดอยู่ใน fight ตลอดอ่ะคือมันหน้าที่ของ offlane อยู่แล้วในการเคลียร์ creep ทำเลนเอาป้อมให้เพื่อนนะครับผมหรือว่าเคลียร์เลนเสร็จแล้วก็คุมเลนก็ได้ดักก็ได้ดักคนที่จะมารับเลนก็ได้นะครับและการที่เราเคลียร์เลนก่อนเนี่ยคือเราจะเลือกเล่นได้ กว่าฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องเลือกคือ เขาจะ fight เนี่ยก็ fight ไม่ได้ 100% เพราะว่าป้อมเขาจะแตกไงถ้าเกิดไม่กลับมากันป้อมเนี่ย เราก็เอาป้อมแต่ถ้าเกิดเขากลับมากันป้อมเนี่ยเราก็เลือกที่จะเดินไป fight ได้เหมือนกันเห็นปะการทำเลนก่อนเนี่ยคือเรามีสิทธิ์เลือกเล่นก่อนได้เลยนะครับแล้วเราจะได้เปรียบมากกว่านะครับผมแล้วก็ในกรณีที่แบบ เราไปบวกอย่างเดียวเราไม่ทำเลนเนี่ย เราชนะ fight มาเนี่ย creep ไม่ดันเราก็ไม่ได้ป้อมถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำเลยนะ offlane อ่ะโฟกัสทำเลนก่อนเลยอันดับแรกนะครับผมเลนไหนเนี่ย creep มันตกเนี่ยเราก็กลับมารับก็กลับมาทำเลนให้เพื่อนนะครับเพื่อนจะเล่นง่ายจะได้ไม่ต้องแบบพะวงว่าป้อมจะแตกหรือเปล่านะครับผมเห็น offlane ใน rank ทั่วไปเนี่ยก็คือไม่ค่อยทำเลนหรอกติดบวก ยกตัวอย่างแบบเรียวม้าฝั่งตรงข้ามทุกคนดูดิเขาไม่ค่อยรับเลนเลยเขาจะโฟกัส fight นะครับผมแบบไป gank ไปทำเกมเป็นหลักเลยนะครับคือมันก็ดีแหละถ้าเกิดคุณทำได้อะไปแล้วได้ค่าได้ assist คือมันก็จะได้เงินนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปเนี่ยแล้ว fight มันก็ไม่ได้ชนะด้วย ไปเนี่ยฆ่าก็ไม่ได้ assist ก็ไม่ได้เสียเวลาอีกนะครับผมแล้วเขาเนี่ยก็จะเงินน้อยกว่าผมเพราะว่าผมเนี่ยจะรับ creep แทบจะทุก wave เลยแล้วพอเขากลับมาเลนเนี่ยพอจะมาชนกับผมเนี่ยเขาชนไม่ไหวแล้วเพราะว่าของเรานำแล้วนะครับผมไอ้เนี้ยเห็นปะการเปรียบเทียบง่ายๆเลยระหว่าง offlane ที่ เดินเกมกับ offlane ที่ทำ creep อะทุกคนอันไหนเนี่ยมันจะ success มากกว่ากันก็แน่นอนครับผม offlane ที่ทำ creep ครับผมเพราะว่ายังไงก็ได้เงินตลอดแต่ว่าการที่เราไปเล่น fight ไปเดิน gank เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเราจะได้เงินตลอดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำ offlane นะครับผมสำหรับผู้เล่นที่เล่น offlane นะแต่ถ้าเกิดวิธีของผมเนี่ยมันไม่ดียังไงเนี่ยก็ลองโต้แย้งกันได้คอมเมนต์มาได้ครับ ผมยินดีรับฟังเสมอนะครับแล้วก็ผมอ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่ช่วยกันมาคอมเมนต์คลิปนะครับผมเพราะว่ามันจะช่วยให้ผู้คนเนี่ยมองเห็นคลิปของช่องผมเนี่ยได้มากขึ้นนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผมก็ตอนคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
We were meant to be, no doubt. A teenage love. Everybody else could see the way.